ชอทเด็ดจากเมื่อวานนี้ซ้อมหนักสไตล์เมรัชนก
พี่แชมป์ พี่แชมป์ตื่น
สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับได้อย่างเสียอย่างก็อาจจะเป็นนิยามที่เหมาะกับเมรัชนกมากที่สุดนะครับ จากความสำเร็จระดับโลกก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบระดับซึ่งเด็กธรรมดานั้นไม่ต้องเจอเลยฮะเพราะว่าชื่อเสียงเงินทองที่เมย์ได้มากกว่าเด็กทั่วไปอย่างมหาศาลในขณะเดียวกันนั้นก็ทำให้เธอไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กๆวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปได้นะครับจนอาจจะพูดได้เลยครับว่าสถานที่ที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดคือ ที่นี่ฮะ เมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปซ้อมกับเธอแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะฮะว่าซ้อมขนาดนั้นก็ควรแล้วล่ะครับที่จะเก่งขนาดนี้ พอเป็นแชมป์โลกในวัยเพียง 18 ทุกอย่างมันช่างสวยงามจริงๆจนกลายเป็นปรากฏการณ์เม fever กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์กลายเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาได้รับเงินรางวัลหลักแสนหลักล้านและนี่ฮะนาฬิกาโรเล็กซ์มูลค่าหลักแสนที่ทางสิงห์มอบให้ข้างหลังก็มีสลักชื่อ Ratchanok Intanon แชมป์แบดมินตันโลก 2013 ด้วยนอกจากต้องแข่งนอกจากต้องซ้อมวันละหลายชั่วโมงแล้วนะฮะก็ต้องไปออกรายการต่างๆเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายโฆษณาเดินสายวันละหลายที่เธอสู้ฮะแต่บางครั้งก็เกือบแย่เหมือนกันผมอ่านใน Instagram คุณผมเข้าใจคุณนะที่บอกว่ายิ้มจนเหนื่อยยิ้มจนเมื่อยคือแน่นอนมันเป็นวินาทีที่สวยงามที่เรามีแต่คนโอ้โหอยากจะเจอ
ก็มันเหมือนแบบร่างกายเราด้วยไม่ว่าจะอะไรหลายๆอย่างคือมันจะเป็นช่วงที่แบบเราออกงานบ่อยคนหลายๆคนเนี้ยที่เข้ามาเขาก็เหมือนแบบมาแสดงความยินดีอะค่ะ
ครับ
หนูก็เลยพยายามยิ้มไว้เพราะว่าก็เหนื่อยค่ะแต่ก็สู้อยู่แล้ว
คือทุกคนเนี่ยเห็นเมย์และอิจฉาเมย์ตรงที่บอกว่าเมย์เป็นแชมป์โลกเมย์ได้เงินรางวัลเยอะ เมย์ไปไหนมีคนแห่ขึ้นขบวนรถทั้งหมดเนี่ยคือภาพของความสำเร็จแต่เขาบอกในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาแล้วไม่เสียอะไรผมคิดว่าคุณเสียอะไรแบบ
ค่ะ ก
ชีวิตวัยเด็ก
็ ใช่ค่ะ
คือคุณไม่สามารถมีชีวิตเที่ยวดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย
เราไม่ได้เที่ยวเหมือนใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือหนูเกิดมาแบบไม่ได้ว่าสบายไงค่ะคือเราก็ลำบากมาก่อนคือตอนนี้ก็พยายามปรับก็อีกอย่างก็อยากให้พ่อแม่แบบสบายขึ้น
แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูครับว่าที่ที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดห้องนอนของเธอฮะจัดไป ก่อนนอนก็มีคลิปกุ๊ดไนท์กับสาวๆเพื่อนร่วมทีมครับ
ฝันดีนะคะ
นี่แหละครับความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กผู้หญิงอายุ 18 ฮะโยกโยกยิ้มยิ้มและนี่ฮะท่าเต้น Harlem Shake โอ้โหไม่ใช่ตีแบดเทพอย่างเดียวนะฮะเต้นก็พริ้วสุดๆนะน้องเพ่ ทุกคนรู้หมดครับว่าเธอได้รางวัลอะไรได้เงินเท่าไหร่แต่จะมีสักกี่คนรู้ว่าในชีวิตนี้มีอย่างหนึ่งที่เธออยากทำมากที่สุดคืออะไรพรุ่งนี้ผมจะพาพี่น้องชาวไทยเหินฟ้าไปต่างแดนเพื่อทำสิ่งที่เมย์รัชนกอยากทำที่สุดพรุ่งนี้ 16:45 น.ชอทเด็ด กีฬาแชมป์
จัดไป